ยอมไม่ใช่แซงเราต้องไว้สื่อแข่งขอให้น้องนั้นเข้าใจที่จะพาน้องสาว
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมาพบกับ preamp รุ่นที่ถูกที่สุดของที่ร้านนะครับ ซึ่งเป็นงานโมแท้ๆนะครับ ผมตัวนี้เป็นรุ่นจูเนียร์นะ เป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ผมเป็นเวอร์ชันสองแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ตัวนี้ทำออกมาตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ทั้งแนวฟังแนวโชว์นะครับ แนวแสดงสดนะครับ แนวเบสหนักๆแน่นๆนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่แรงแบบเริ่มต้นนะครับ ผมก็จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ตัวเนี้ยผมขยับในเรื่องของความถี่ sub bass นะให้หนักแน่นขึ้น สูงขึ้นไปได้อีกแล้วก็ต่ำลงมาได้อีกนะครับ ส่วนเรื่องความถี่เสียงกลางแหลมนะครับ ก็จะทำให้ออกแนวโป๊ะๆเยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่เล่นกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมลูกค้าถามมาหลายคนนะว่าเอาไปใช้กับตู้บลูทูธได้ไหมเอาไปใช้ได้นะกับตู้บลูทูธนะครับ ลูกค้าเล่นเป็นแอมจิ๋วหรือว่าแอมรถยนต์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้ของผมใช้ไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับ ลูกค้าบางทีเล่นแบต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบอ่า ยี่สิบเอ็ด โวลต์อะไรพวกนี้ก็ต้องใช้ step down ลงมานะครับนะ เดี๋ยวใส่หูฟังนิดหนึ่งเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ เปิดเป็นแนวแสดงสดก่อนนะ ลอง test เสียงกลางแหลมดูก่อนนะครับ ผมตั้งไว้แฟลตนะ ลองสังเกตดูไม่รู้มันอยู่ไกลไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ตั้งแฟลตนะ ไม่ได้ boost ความถี่ใดเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้ตัดความถี่ใดทิ้งนะครับ ลองดูกัน
ปิดทุกป่าปิดทุกเขาปิดทุกสุขแล้วก็ปิดทุกเสาปิดไฮโลปิดลูกเต๋าปิดประตูแล้วก็ปิดบังเขาปิดกระบะปิดกระบือเจอหน้าเฉยแล้วก็ปิดกระพือปิดโบท็อกแล้วหน้ายังตึงปิดแล้วรวยสวยแล้วชอรี่ชอรี่
ลองลองอัดดู
sorry sorry จะปิดจนกว่าตำรวจก็ปิดคนนอนก็ปิดคนนั้นก็ปิดอย่าว่าไม่ปิด Let's go ชวนแม่นอนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่นอนน้องมาซ้อนมอไซค์จะไปที่ได้มาไกลๆจะไปที่ได้มาไกลๆสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์ น้องสอนพี่พี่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  น้องสอนพี่น้องพี่พี่น้องสอนพี่พี่น้องสอนพี่พี่
ตัวนี้เป็นเป็น sub แยกนะ ตัวนี้เป็น sub แยกนะครับ ความถี่นุ่มแข็งปรับได้นะครับ ผมไม่รู้ไม่รู้ว่า iPad มันจะรับเสียงได้ประมาณไหนนะ ความถี่นุ่ม ขยับความถี่ขึ้นไปเรื่อยๆ เบาๆ ลูกค้าได้ยินไหม เสียงจะแข็งขึ้นเลย ไปต่อความถี่ช่วง mid low อ่ะนี่นุ่มๆแน่นๆ
ฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
นะครับก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับในเรื่องของ Preamp ที่เป็นงาน Modify แบบแท้ๆนะครับผมผมทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะครับเบอร์โทรติดต่อที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะลูกค้าที่รับชมใน TikTok นะครับกดไปที่หน้าโปรไฟล์มันจะมีร้านค้าอยู่นะครับอ่ามันจะมีร้านค้าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดู เอาดูไม่ได้ <laughs> ไอแพดถ่ายวิดีโออยู่อ่ามันจะมีลิงก์ร้านค้าอยู่ข้างบนนะครับก็คือกดเข้าไปแล้วก็มันจะขึ้นอ่าในเรื่องของสินค้าทางร้านนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนี่ยก็ลูกค้ากดเข้าไปที่ Preamp รุ่นจูเนียร์นะครับผมส่วนลูกค้าที่รับชมทาง YouTube นะครับผมหรือว่าทาง Facebook นะครับก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ผมแจ้งไปนะครับเมื่อกี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าเข้าไปที่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผม Preamp มีอีกหลายรุ่นหลายราคามากนะครับแล้วก็ รีที่ร้านสินค้าที่ร้านมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานเลยลูกค้าท่านไหนที่ อยากที่จะสั่งซื้อนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จากลาเพียงแค่นี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ